รวมทุกสาระด้านการตลาดให้ก้าวทันยุคดิจิทัลในแบบ Got It Easily ที่ Got It Channel ในคลิปนี้นะคะเราจะมาแนะนำตัว CMS หรือเว็บไซต์สำเร็จรูปนะคะ ที่ใช้ดีต้องบอกต่อค่ะ จากประสบการณ์ในการรับพัฒนาทั้งเว็บไซต์เว็บแอปพลิเคชันนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าการพัฒนาเว็บไซต์แบบ Static Website ส่วนมากค่ะทางบริษัทจะแนะนำให้ลูกค้าใช้ตัว CMS ในการสร้าง เนื่องจาก CMS เหล่านี้จะมีระบบเพียงพอต่อความต้องการเบื้องต้น ราคาไม่แพง สามารถสร้างเสร็จได้รวดเร็วนะคะ จึงเหมาะสมกับองค์กรที่มีงบประมาณจำกัด องค์กรที่ต้องการทำ sales page หรือองค์กรที่อยากมีเว็บไซต์ชั่วคราวระหว่างรอพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันค่ะ เรามาทำความรู้จักกับ CMS หรือ Content Management System ที่มีอยู่ในตลาดกันค่ะ CMS นะคะเป็นตัวช่วยอย่างดีสำหรับองค์กรที่มีความต้องการเว็บไซต์อย่างรวดเร็วและงบจำกัด โดย CMS ในปัจจุบันค่ะ สามารถสร้างเว็บไซต์ได้ง่ายมาก จะเป็นลักษณะ drag and drop บนหน้าจอเสมือนจริง หรือคุณแค่ลากและเลื่อนส่วนที่ต้องการให้ปรากฏในหน้าเว็บ เพียงลากไปลากมานะคะ เปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมา กด save กด Publish หรือเผยแพร่นะคะ ก็จะได้เว็บไซต์พร้อมให้คนบนโลกออนไลน์เห็นได้ทันทีค่ะ โดยเว็บไซต์ในลักษณะ CMS นั้นนะคะ จะมีอีกชื่อหนึ่งที่เราคุ้นหูมากกว่า ก็คือว่าตัวเว็บไซต์สำเร็จรูป ท่านสามารถใช้คำนี้นะคะ ในการ search หาบริษัทที่ให้บริการได้อย่างง่ายดายนะคะ keyword นะคะ เว็บไซต์สำเร็จรูปค่ะ แต่ในบทความนี้เราจะขอแนะนำตัว CMS 2 ตัวที่ทำและปังนะคะ ไม่ค่อยพังและให้ขายหน้าลูกค้าค่ะ ตัวแรกค่ะก็คือ WordPress WordPress นะคะเป็น CMS ที่เรียกได้ว่ามีคนใช้งานมากที่สุดในโลกตัวหนึ่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์เล็กๆ อย่างเว็บไซต์นำเสนองานอาจารย์สำหรับนักเรียนนักศึกษาไปจนกระทั่ง Official เว็บไซต์ของสำนักข่าวระดับโลก หรือ Corporate เว็บไซต์ขององค์กรข้ามชาติต่างๆ หลากหลายองค์กร จึงถือได้ว่า WordPress นั้นนะคะเป็นหนึ่งใน CMS ที่ถ้าคุณกำลังหาข้อมูลเพื่อพัฒนาหรือสร้างเว็บไซต์นั้น อย่างน้อยต้องคุ้นหูคุ้นตากันบ้างละค่ะ ข้อดีของการเลือกใช้ WordPress ในการสร้างเว็บไซต์นะคะ อย่างแรก WordPress ค่ะ เป็นมิตรต่อ SEO ค่ะ WordPress กับ Google เป็นเพื่อนกัน เวลาเราทำเว็บไซต์จาก WordPress เรามีโอกาสติด SEO ได้เร็วกว่าในการทำเว็บสำเร็จรูปเจ้าอื่นนะคะ WordPress นะคะมี partner มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นธีม ไม่ว่าจะเป็น Builder ไม่ว่าจะเป็น Plugin ซึ่ง partner เหล่านี้ก็ทำให้เว็บไซต์ของเรามีความแตกต่างหลากหลายสวยงาม และตรงกับความต้องการของเรามากขึ้นเรื่อยๆค่ะ WordPress มีเวอร์ชันใหม่ที่ทำให้โหลดเว็บไซต์เร็วขึ้นมาก ต้องบอกเลยค่ะว่าเมื่อก่อน WordPress เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ถือว่าค่อนข้างช้า ข้อเสียของ WordPress เลยก็คือมันช้ามาก เวลาไปทำ speed test เนี่ยก็จะค่อนข้างได้ตัวแดงหรือตัวเหลืองก็คือว่าไม่ผ่านเกณฑ์เนาะ แต่ปัจจุบันค่ะเวอร์ชันใหม่เนี่ยรวดเร็วมากค่ะ แบบ test แล้วก็ยังไงก็เขียวค่ะแบบผ่านแน่นอน สุดท้ายค่ะ WordPress นะคะเหมาะกับคนที่ไม่มีความรู้เรื่องภาษาคอมพิวเตอร์ หรือคนที่มีความรู้ แต่ว่าอาจจะต้องการปรับให้แตกไปกว่าเดิม สักเล็กน้อยก็พอค่ะ อีกตัวที่จะมาแนะนำนะคะก็คือตัว Wix ค่ะ Wix เป็น CMS ระดับโลกที่มีคนใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ มีการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางออนไลน์อย่างต่อเนื่อง ถ้าใครกำลังค้นหาคำว่าสร้างเว็บไซต์ ส่วนมากก็จะเจอตัวโฆษณาของ Wix ค่ะมาตามหลอกหลอน ไม่ว่าจะเป็นตัว Google ในเว็บไซต์หรือในตาม Facebook อะค่ะ ก็คือเขาทำ retargeting ของเขาค่อนข้างดี ข้อดีในการเลือกใช้ Wix ในการสร้างเว็บไซต์นะคะ ก็คือบอกว่าตัว Wix เนี่ย default theme ของเขาสวยค่ะ ถ้าเทียบกันแล้วนะคะ Wix จะสวยกว่า WordPress Wix มี partner ที่เป็นทั้งบุคคลหรือองค์กรมาช่วยในการพัฒนาเว็บไซต์ได้นะคะ Wix สามารถจ่ายจบครบที่เดียว มี Marketplace ที่สามารถซื้อขายผ่าน Wix โดยไม่ต้องไปซื้อตรงจากผู้พัฒนาก็ได้ค่ะ แล้วก็คราวนี้นะคะเมื่อกี้เราพูดถึง WordPress กับ Wix นะคะ ก็คือเป็นเว็บไซต์สำเร็จรูปจากต่างประเทศ คราวนี้เรามาลองดู CMS หรือเว็บไซต์สำเร็จรูปจากนักพัฒนาคนไทยกันบ้างค่ะ ข้อดีอย่างหนึ่งสำหรับการใช้ CMS ที่ถูกพัฒนาโดยคนไทยนั้นนะคะ ก็คือสามารถตั้งค่าการใช้งานต่างๆ เป็นภาษาไทยได้ง่าย เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษในการปรับแต่งเว็บไซต์สักเท่าไหร่ค่ะ เราแนะนำนะคะก็ที่เราเคยใช้งานให้ลูกค้ามาก็จะมีอยู่ 2 เจ้าค่ะ อันแรกจะเป็นเว็บเทพช็อปนะคะ LNW แล้วก็ HHOP ค่ะเทพช็อปเป็นเว็บไซต์สำเร็จรูปของไทยที่มีการเชื่อมต่อการใช้งานหลากหลาย รองรับตั้งแต่การใช้งานเว็บไซต์องค์กร เว็บอีคอมเมิร์ซรองรับตั้งแต่เว็บไซต์องค์กร เว็บไซต์อีคอมเมิร์ซที่มีระบบตัวแทนจำหน่าย ซึ่งราคาแพ็กเกจก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะ และมีแพ็คเสริมที่ช่วยในการทำการตลาดจำนวนมากนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็น Cat Shop Web นะคะ K K Kingdom นะคะ E England T Thailand แล้วก็ Shop นะคะก็ HHOP แล้วก็ Web ค่ะ WEB เว็บไซต์สำเร็จรูปทันสมัยเหมาะสำหรับเว็บไซต์องค์กรที่ต้องการดู modern มีฟีเจอร์และฟังก์ชันเพียงพอในการสร้างเว็บไซต์องค์กร และเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซค่ะ ข้อดีของ Cat Shop Web นะคะ ก็คือหน้าตาของเขาจะค่อนข้างทันสมัยหน่อย modern หน่อย และตัวแพ็กเกจของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างย่อมเยาและมีความคุ้มค่าถ้าเทียบกันนะคะ จะเห็นได้ว่าแต่ละ CMS ก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะคะ ต้องพิจารณาให้ดีก่อนเลือกใช้งาน แต่หากการพัฒนาเว็บไซต์แบบ CMS ยังไม่ตอบโจทย์นะคะ ก็สามารถมาปรึกษาเราได้ค่ะว่าคุณอยากจะพัฒนาเว็บไซต์แบบไหนนะคะ เราสามารถให้คำปรึกษาได้ฟรีค่ะ ติดตามเทรนด์และเข้าใจโลกดิจิทัลได้ที่ GOT ITZ Channel อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ